โอ้ย ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้ที่วัดเทพสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์ นะคะ
เดี๋ยว เก่าเร็ว ด้วยเป็นภาพมองพันหาย
กติลิขสิทธิ์พี่น้องก็เลยปิดไว้
สวยบ่ว่าแล้ว
เพราะว่ากันเนาะ
นี่ว่าของขวัญ
ฮะ ป๊าป๊า เหลี่ยมตา โอ้ยขนาดใส่แว่นตาไว้ด้วยเนี่ย
ที่ใส่ไปไต่กบ ใส่ไปไต่กบยืมของแม่แม่แม่แล้วเพิ่นได้มาใหม่เลยยืมมันเหลี่ยมดีนะ
เออ ป๊าป๊า
อันกบ อยู่ เป็นสิบเมตรบุญคณีนี่ก็หมูจุกกูเลยนี่นี่ คือไม่ใช่ดักแด้ว่า
พอแต่เด็กๆมายางไปมองมันมืดเดบเดแหวนขึ้นสะท้อนใส่แสงจันทร์
เด้ แม่นมันสะท้อนใส่แสงอัน แสงจันทร์นี่
เออกบเขียดอยู่บ่ได้บัดนี้
เหลี่ยมตาแล้วหมูจุกกูจิกีเลย
คุบเอาคุบเอาได้สามสิบเก้าของ เอามาเทออกมึงไม่เตะขี่ขันขาก <laughs> เอ้ยแหวนเพชรพี่น้องหัวหน้าจิตใต้แหวนเพชรไปใต้
ของแม่ของแม่เราใส่มาได้ยืมเราใส่ของงามให้
อ่า เยี่ยม
สองล้านกว่าบาทเท่านั้น
คุณน่ะ ป้า
แหวนที่ไหนจะมาซื้อแพงให้
แหวนเพชร แหวนเพชรไปใต้กบ แล้วบางของเขาน่ะของข่อยก็มีแต่ว่ามันหักเขาขี้สนิมเบิดแล้ว ว่าหันบ่งาม โอ้โหโอ้เมียซอกกับมาแล้วเด้อพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเมียเพิ่นก็อยู่พุ่นอยู่นำกันกับเมียเพิ่น มาแล้วซอกกับมาฮอดแล้วครับมื้อนี้ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะ อี พี ที่สิบสาม อี พี ที่สิบสามอย่าลืมเข้าพุ่นน่ะเออเอาแหวนเพชรไปอ่างเมียเพิ่นพุ่นน่ะอ่า เออ แหวนเพชร ซอก็มาถึงแล้วนะคะ มาแล้วถึงแล้ว วันนี้ที่วัดเทพสุรินทร์ค่ะทุกคนพรุ่งนี้ที่อุบลราชธานี เจอกันแน่นอนกับหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องเข้าไปถ่ายที่กลุ่มปิดเด้อสำหรับผู้ใดที่เมาเมาแล้วไม่ต้องซื้ออีกค่ะเข้าไปรอที่กลุ่มปิดนะคะ อี พี สิบสามค่ะคืนนี้ เจอกันแน่นอนค่ะกับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ เอาแหวนอ่างกันแหวนเพชร เหลี่ยมตาเด้อ